สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองราคาประหยัดให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถกระบะตัวสูง Mitsubishi Triton Plus คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินและ Lpg ใช้เชื้อเพลิงได้ สอง ระบบ สายประหยัดจัดไปวิ่งกันได้สบายเลยนะคะ ทางใกล้ทางไกล สามารถเดินทางกันได้สบายๆค่ะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เป็นราคาเงินสดนะคะ รถใช้งานได้ปกติค่ะ และทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วย พิกัดดูรถได้แถวคลองหลวง ปทุมธานี สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อนัดหมายวันเวลาค่ะ แอดมินขอนำเสนอเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ